โณา3นาทีขเลยครับที่ไทยไม่ได้กินมกไหนนะต้องมารอกระอไ่นอะตันี้วไ้างในนี่โอ้เออนี่นม่นี่แก้มมนแกัมมอสนไม่มองใครองอันนี้ขอายขขอขอ

กำลังจะนอนแม่ดาวยังไม่นอนใชไหมอีล่าติงเสน่หฮะลักงุศลลักกุศลคนเยอะทำคนเยอะโคตรนะเยอะโคตรละอ๋อใครมาเดินทิ้งเราชาบ้านทั่วถึงไงนี่อ นนนี้องนะโทรกากงให้น้องดูเลยดิโอ้โหสายแไม่ไหวไปใ่เอร์หูรเ้ยเฮ้ยนี่ไม่ใช่อะไรนะชไอ้คนี้สายวใช่ขายาวเลยสดวยลังเลยเกี่ยวกับมลังมากคัยังไมอก่ เก็ายามป่ะยมันเอีเลยนะตื่นเตนตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นตื่เ่นเดี๋ยวเต้นตื่นื่เ้นต่่ื อ๋อนี่แข็งที่สุเลยน่ไม่จริงเช็คแน่ไม่ไหว้องแน่เป็นกร้จบไม่ได้จบไนเงีันงานแบงกอร์ใครอยู่ในงานบ้างเบลลยบ้างทุกคนเลยบ้างเบาล์ก็อยู่ แบบร่างกายแบรสวนตัวรายการอะไรปล่อยแ้ะ่อกาแมโดนแล้วไม่โดนบอกว่โดนงอโดนี่ thank <laughs> you